สวัสดีครับ พบกับช่อง Active Learner เช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณวงจรความต้านทาน ซึ่งเราก็จะเริ่มจากข้อที่ 16 นะครับ ข้อนี้โจทย์เขาให้หาค่าของ I นะครับว่าค่า I มีค่าเท่าไหร่ แล้วก็ I 0แล้วก็ I 1นะครับ ซึ่งถ้าดูตามนี้ เราก็ต้องไปทำการกำหนดโหนดก่อนนะครับว่า เราจะต้องใช้ทั้งหมด มีโหนดอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มจากค่า I ก่อนนะครับ ค่า I ถ้าดูตามวงจรแล้วนะครับ โหนดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดนี้ จุดต่อร่วมอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็กำหนดให้เป็นโหนด A ก่อนนะครับ ตัวถัดมา I 0 I 0ไหลออกจากจุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเราให้เป็นโหนด B ส่วน I 1 I 1คือไหลออกจากจุดนี้นะครับ เราให้เป็นโหนด C เดี๋ยวเราไปดูที่โหนด A ก่อนนะครับ โหนด A ก็จะได้สมการคือกระแสไหลเข้าก็จะมี 4 มิลลิแอมนะครับ คือตัวนี้นะครับ 4 มิลลิแอม บวกกับตัวนี้ก็ไหลเข้านะครับ ตัว 2 มิลลิแอม เท่ากับกระแสที่ไหลออกคือ I เพราะฉะนั้นค่า I ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 มิลลิแอม ถัดไปโหนด B โหนด B คือตรงนี้นะครับ ก็จะมีกระแส I นะครับ I ไหลเข้ามา มีไหลเข้าตัวเดียวนะครับ คือค่า I เพราะฉะนั้นโหนดนี้ ก็จะได้สมการคือ I เท่ากับ ตัวที่ไหลออกก็คือมี I 0กับ 3 มิลลิแอมตัวนี้ก็จะได้เป็น 3 มิลลิแอม บวกกับ I 0ซึ่งตัวนี้เราจะหาค่า I 0เราก็ย้าย 3 มิลลิแอมนะครับ ไปอีกด้านหนึ่ง ก็คือย้ายมาฝั่งนี้ เพราะสมการที่ได้นะครับ I 0 I 0ก็จะมีค่าเท่ากับ I ลบด้วย 3 มิลลิแอม เพราะฉะนั้น I จากโหนด B ที่เราหาไว้คือ 6 มิลลิแอมนะครับ 6 มิลลิแอมแทนค่าลงไปก็ลบกับ 3 มิลลิแอม ก็จะได้ค่า I 0คือ 3 มิลลิแอมนะครับ ถัดไปโหนด C โหนด C สมการที่ได้นะครับถ้าดูตามนี้ก็มี I 0ไหลเข้าไปนะครับ5 มิลลิแอมไหลออก I 1ไหลออก เพราะฉะนั้นตัวนี้สมการก็คือ I 0 I 0มีค่าเท่ากับ I 1บวกกับ 5 มิลลิแอม เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปนะครับ เราย้ายสมการก่อนนะครับ เราก็ย้าย 5 มิลลิแอม ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ จากบวกก็จะกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นค่า I 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ I 0ลบด้วย 5 มิลลิแอม แทนค่าลงไปนะครับ I 0ของเราคือมีค่าคือ3มิลลิแอม ก็ลบกับ 5 มิลลิแอม คำตอบที่ได้นะครับก็คือ ลบ 2 มิลลิแอม นี่คือ 3 ค่านะครับ มีค่า I ค่า I 0แล้วก็ค่า I 1ซึ่งค่า I ก็มีค่าเป็น 6 ค่า I 0มีค่าเป็น 3 มิลลิแอมนะครับ แล้วก็ ค่า I 1มีค่าคือลบ 2 มิลลิแอม ข้อที่ 17 นะครับ ข้อที่ 17 ให้หาค่าคือ ix iy แล้วก็ iz ซึ่งก็จะมีอยู่นะครับที่จุดนี้นะครับคือ ix iy และก็ iz ซึ่ง ix ก็จะไหลออกมาจากจุดนี้นะครับ ซึ่งเรากำหนดให้เป็น โหนด A นะครับ ถัดมา IY ก็คือ จากจุดนี้นะครับเราให้เป็นโหนด B แล้วก็ส่วน IZ อะไรเข้าจุดนี้นะครับ เราให้เป็นโหนด C ทีนี้เราก็มาดูว่า โหนดไหนที่เราจะสามารถหาค่าได้เลยนะครับ ก็ถ้าดูตามนี้ โหนด A นะครับโหนด A มีกระแสนะครับ12 แอมป์ไหลเข้าไป แล้วก็มี3แอมป์ไหลออกกับ IX ซึ่งเราก็หาค่าจากโหนด A ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโหนด A ก็จะได้สมการคือ กระแสไหลเข้ามีตัวเดียวนะครับคือตัว12มิลลิแอมป์12มิลลิแอมป์เท่ากับกระแสที่ไหลออกรวมกันก็คือ3มิลลิแอมป์ บวกกับ IX เราจะหาค่า IX เราก็ย้าย3มิลลิแอมป์มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบ เพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะได้คือ IX มีค่าเท่ากับ12มิลลิแอมป์ ลบกับ3มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้นค่า IX ก็จะมีค่าเท่ากับ9มิลลิแอมป์ ถัดไปนะครับ ที่โหนด B โหนด B ตรงนี้ ของเรามีกระแสที่ไหลออกก็คือ12มิลลิแอมป์ กับ IY ไหลออกแล้วก็ IZ ไหลออก ตรงนี้เราจะยังหาค่าไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเรามีอยู่2ตัวแปรนะครับ เราติดตัวแปร IZ อยู่เพราะฉะนั้นเราไปหาตัวโหนด C ก่อนนะครับ ซึ่งโหนด C เราก็จะสามารถหาได้เลย โหนด C IZ ไหลเข้าคือ IZ นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ไหลเข้าก็คือตัว4มิลลิแอมป์ ก็ได้คือ IZ บวกกับ4มิลลิแอมป์ มีค่าเท่ากับตัวที่ไหลออกคือ2มิลลิแอมป์ เพราะฉะนั้น เราก็ย้ายสมการนะครับจาก4จากบวก4ด้านนี้ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลบเพราะฉะนั้นค่านี้ IZ ก็จะมีค่าเท่ากับ2มิลลิแอม ลบกับ4มิลลิแอม คำตอบที่ได้คือ ลบ2มิลลิแอม ตอนนี้เราก็ได้ IZ ออกมาแล้วนะครับ ถัดไปโหนด B โหนด B ไหลออกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น กระแสไหลเข้าไม่มีนะครับกระแสไหลเข้าไม่มีก็จะมีค่าเป็น0ไหลเข้าไม่มีมีค่าเป็น0ก็เท่ากับกระแสที่ไหลออกก็จะมี12มิลลิแอม บวกกับ IZ นะครับ IZ ของเราคือ ลบ2มิลลิแอม บวกกับ IY เราจะหาค่า IY นะครับเราก็ย้ายสมการก็คือย้ายข้างมาฝั่งนี้ ก่อนอื่นนะครับเราก็คูณเครื่องหมายนี้เข้าไปก่อนนะครับ บวกคูณกับลบก็จะได้ค่าลบเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสมการ IY ก็ จะเท่ากับ จากด้านนี้เครื่องหมายบวกเราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นลบเพราะฉะนั้นก็คือจะได้ลบ12มิลลิแอม ตัวนี้จากเครื่องหมายลบ ย้ายไปฝั่งนี้ก็ จะมีค่าเป็นบวกนะครับก็จะเป็นบวก2มิลลิแอม เพราะฉะนั้นลบ12บวกกับ2ก็จะมีค่าคือลบ10มิลลิแอม เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ Ix คือ9มิลลิแอม IZ ลบ2มิลลิแอมแล้วก็ IY ลบ10มิลลิแอม นี่คือคำตอบนะครับ แล้วก็ สุดท้าย ทีนี้ของเราจะติดเครื่องหมายลบแบบนี้นะครับ IZ กับ IY ติดเครื่องหมายลบก็แสดงว่าเรากำหนดทิศทางนะครับทิศทางของกระแส ผิดด้านนะครับถ้าเครื่องหมายออกมาเป็นลบจริงแล้ว ตามจริงแล้วถ้าดูตามนี้นะครับ กระแสของเรานะครับตัว IZ เนี่ย ต้องไหลขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วน IY อาจจะต้องไหลออกมาอีกทางหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือความเป็นจริง ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เราคำนวณออกมาได้เป็นค่าเป็นลบนะครับ ก็แสดงว่าเรากำหนดทิศทางกระแสผิด อันนี้คือข้อที่ 17 นะครับ ข้อที่ 18 นะครับ โจทย์เขาให้ใช้คือกฎของ KVL นะครับ ในการหาค่า แรงดันที่ตกคร่อมที่จุด B ถึง D นะครับ ซึ่งในวงจรนี้ ก็จะมี แหล่งจ่ายไฟฟ้าอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีตัว 12 โวลต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว 6 โวลต์ แล้วก็มีแรงดันตกคร่อมในวงจรที่ตกคร่อมที่ตัวต้านทานอยู่ 2 ที่ ตัวแรกก็คือ 4 โวลต์ตัวที่ 2 คือ 2 โวลต์ ซึ่ง ตามกฎของ KVL นะครับ KVL ย่อมาจากคำว่า Kirchhoff นะครับ Voltage Law นะ ซึ่งคุณสมบัติของวงจรนะครับ ผลรวม ก็จะได้คือผลรวมนะครับเราใช้ตัว sum แทนก็แล้วกันครับ ผลรวมของ แรงดัน ที่แหล่งจ่ายนะครับ ผลรวมของแหล่งจ่าย จะมีค่าเท่ากับ ผลรวมนะครับของ แรงดันที่ตกคร่อมที่ตัวต้านทานนะครับ ผลรวมของแรงจ่ายนั่นหมายถึงว่าถ้าดูตามวงจรเนี้ยแหล่งจ่ายของเราจะมีอยู่2ที่คือ 12 โวลต์กับ 6 โวลต์นะครับ2ตัวนี้รวมกันเสร็จแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ แรงดันที่ตกคร่อมที่ R ตัวที่1นะครับก็คือที่ 4 โวลต์กับ R ตัวที่2 2 โวลต์นะครับก็คือจะมีค่าเท่ากัน นะ หรือ อีกกรณีหนึ่งนะครับ ในลูปตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นลูปนะหนึ่งลูปก็คือ1วงรอบนะครับ วนมานี้จนถึงครบ1รอบนะครับ เราเรียกว่าเป็นลูปนะ คือ1ลูป1วงรอบ ในลูปนี้ ผลรวมนะครับ ผลรวมของแรงดัน ทั้งหมดในวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงดันที่แหล่งจ่าย หรือแรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับ รวมกันแล้วจะมีค่าเป็นศูนย์นะครับ รวมกันแล้วจะมีค่าเป็นศูนย์ ซึ่งเราก็ ใช้แทนก็คือ summation E นะครับ ก็คือแรงดันที่แหล่งจ่ายแล้วก็ตกคร่อมทั้งหมด เมื่อรวมกันแล้วจะมีค่าเป็นศูนย์ นะครับ นี่คือ กรณีอีกกรณีหนึ่งนะ เดี๋ยวทีนี้ เราจะไปหาค่า ของแรงดันที่จุด BD นะครับที่จุด BD เราก็จะได้สมการนะครับ จุด BD ก็คือจากจุดนี้นะครับ จุดนี้จนถึงจุดนี้ นั่นหมายถึงว่า เราก็จะเปิดวงจรนะครับก็จะเหลือเฉพาะเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ไล่ไป จนถึงจุดนี้เท่านั้น ฝั่งนี้เราจะไม่ได้คิดนะครับ ฝั่งจาก D ถึง B ฝั่งนี้เราจะไม่ได้คิดเราจะคิดเฉพาะฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นสมการที่ได้นะครับจากวงจรนี้ VBD จะมีค่าเท่ากับ แรงดันตกคร่อมก็จะมี2ที่นะครับเราก็ได้คือแรงดันตกคร่อมที่ตกคร่อมที่จุด B กับจุด C ก่อน ตัวนี้เราก็ได้เป็นแรงตกคร่อมที่จุด B C ถัดไปก็ ไปบวกกับ จุด CD ตรงนี้เป็นบวก CD ตรงนี้เครื่องหมายตรงนี้ให้เราพิจารณาตามขั้วนะครับถ้าเราดู ตามวงรอบ เราเริ่มต้นจากตรงนี้เรามาชนตรงนี้เราเจอขั้วบวกนะครับถ้าขั้วบวกก็หมายถึงว่าเครื่องหมายหน้าตัวแปรก็จะเป็นบวก เช่นเดียวกันพอเราไล่มาถึงจุดนี้นะครับจุดนี้สังเกตว่าด้านนี้ของเราเป็นขั้วบวกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นขั้วบวกเช่นกันนะครับ ให้ดูตามขั้ว ที่ตัวต้านทานนะครับหรือที่ตัวแหล่งจ่ายที่วิ่งเข้ามาเราชนขั้วกับไหนก็ใส่เครื่องหมายตรงนั้นนะครับเป็นบวกหรือเป็นลบตามขั้ว ตัวนี้ก็จะแทนค่าเข้าไปนะครับก็จะมีค่าเป็น ที่ VBD ก็คือ6โวลต์ บวกกับ VCD คือ2โวลต์ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ8โวลต์ นี่คือคำตอบนะครับ สำหรับข้อนี้ อันนี้เรามาดูตามกฎนะครับ เราบอกว่า ผลรวมของแรงดันที่แหล่งจ่ายนะครับจะมีค่าเท่ากับ ผลรวมของ แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานนะครับถ้าเราไล่ตามลูปแบบนี้ ถ้าเราไล่ตามลูปตั้งแต่ ลูปตั้งแต่ A นะครับ A จนถึง A อีกทีหนึ่ง ถ้าเราดูตรงนี้นะครับวงรอบนะ ก็คือจากลูป ไล่จาก A B C D แล้วก็มา A อีกทีหนึ่ง เราจะเห็นว่า ถ้าเราวิ่งตามหัวลูกศรนะครับเราก็จะได้ชนคือเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราให้เราก็ให้เป็นตัวแปรที่ชื่อว่า VR1 ก็แล้วกันนะครับ VR1 อันนี้เป็น VR2 ส่วนตัวนี้เราเป็น V1 นี่เป็น V2 เราได้ตัวนี้ก็จะเป็นมีค่าเป็น เจอขั้วบวกนะครับเราไล่จาก A นะไปเจอขั้วบวกขั้วบวก ขั้วบวกก็จะเป็น VR1 เราวิ่งมาชนกับขั้วบวกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือบวกกับ V2 ถัดไปวิ่งมาชนขั้วบวกนะครับ ก็คือบวกกับ VR2 ถัดไปวิ่งมาอันนี้คือชนขั้วลบนะครับตรงนี้คือชนขั้วลบ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นลบ V1 มีค่าเท่ากับ 0เท่ากับ 0 จริงไหมนะครับเราก็แทนค่าลงไปที่ VR1 คือ 4 โวลต์ บวกกับ VR2 บวกกับ V2 นะครับคือ 6 โวลต์ บวกกับ VR2 2 โวลต์ แล้วก็ลบกับ VR1 ลบกับ V1 นะครับก็คือ 12 โวลต์ มีค่าเท่ากับ 0 สังเกตว่า4บวก6เป็น 10 บวกกับ2เป็น 12ลบ 12 นะครับก็จะมีค่าเป็น 0 โวลต์ นี่คือ ถ้าเราไล่ตามลูปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเราไล่ตามลูปแล้วถ้าเราเจอขั้วไหนเราก็ใส่เครื่องหมายตามนั้นนะครับถ้าเราเจอขั้วบวกก็คือใส่บวกถ้าเจอขั้วลบก็คือใส่ลบ สำหรับข้อที่18ก็มีเท่านี้นะครับ ข้อที่19โจทย์ให้หาค่าแรงดันตกคร่อมที่จุด AD นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่าเราต้องหาค่าจากจุด A ตรงนี้นะครับ ไปหาจุด D คือตัวนี้ อันนี้คือ VAD เพราะฉะนั้นด้านนี้เราด้านที่เป็น4โวลต์กับจุด E ตรงนี้เราจะไม่ได้คิดนะครับ เราก็จะคิดเฉพาะลูปตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไล่มา จากจุด A จุด A ก็ถ้าไล่เข้ามาตรงนี้นะครับเราก็จะเจอ เครื่องหมายลบก่อนนะครับ เพราะสมการที่ได้นะครับเราก็จะได้เป็น เป็นลบ ตัวนี้ก็จะเจอเครื่องหมายลบก็คือลบ3ลบ3โวลต์ ถัดมาก็เจอลบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเจอลบ2โวลต์ เสร็จแล้วก็วิ่งวนมานะครับข้างล่างนี้ ตัวนี้เจอคือขั้วบวกนะครับก็คือบวก12โวลต์ ก็จะมีค่าเท่ากับ แรงดันคือ V AD เพราะฉะนั้น V AD ก็จะมีค่าเท่ากับลบ3ลบ2ก็จะกลายเป็นลบ5นะครับ ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ลบ3ลบ2ก็จะเป็นลบ5ลบ5โวลต์บวกกับ12โวลต์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือลบ5โวลต์ บวกกับ12โวลต์ เพราะฉะนั้นค่า VAD ก็จะมีค่าเท่ากับ7โวลต์นะครับ สำหรับข้อที่19 VAD ก็จะมีค่าเท่ากับ7โวลต์ ข้อที่20โจทย์ให้หาค่า แรงดันตกคร่อมที่จุด FB และก็แรงดันตกคร่อมที่จุด EC นะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวแรงดันตกคร่อมที่ FB ก่อนนะครับFB ก็คือตกคร่อมที่จุดนี้นะครับ ถึงจุดนี้ นี่คือ VFB ซึ่งเราก็จะต้องทำการคือ ไล่วงจรนะครับเป็นลูปก็คือเริ่มจากจุด F วนขึ้นไปนะครับวนขึ้นไปจนถึง B ซึ่งในที่นี้เราก็จะเจออะไรบ้างนะครับอย่างในที่นี้ตัวแรกเลยก็คือเจอคือลบ1โวลต์ เพราะฉะนั้น ก็จะได้คือลบ1ลบ1โวลต์นะครับ ถัดไปก็จะเจอคือลบ3โวลต์ ถัดไปก็คือเจอลบ3โวลต์อีกเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายก็คือเจอลบ1โวลต์ ก็จะมีค่าเท่ากับ V F B ซึ่งถ้าดูตามนี้นะครับลบ 1ลบ3ลบ3ลบ1ก็จะมีค่าเท่ากับลบ8นะครับเพราะฉะนั้น VFB ก็จะมีค่าเท่ากับลบ8โวลต์ ถัดไป VEC ตัว VEC เราก็จะ ต้องดูจาก ตัว E นะครับไปจนถึงตัว C ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ถึงจุด E นี่คือ VEC ถ้าเราไล่ขึ้นไปนะครับ เป็นลูปขึ้นไป ถึงตัวนี้เราก็จะเจอตัวแรกเลยก็คือลบ3เราก็จะได้คือลบ3โวลต์ ตัวนี้ก็เจอลบ3ลบ3โวลต์ก็จะมีค่าเท่ากับ VEC เพราะฉะนั้น VEC ก็จะมีค่าเท่ากับลบ3ลบกับ3ก็จะมีค่าเป็นลบ6โวลต์ สำหรับข้อ 20 มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Active Learner เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ